สวัสดีค่ะ พบกับ PB CACTUS Channel นะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันทำงานของคุณพ่อค้านะคะ เรามาดูกันว่าวันหนึ่งนะคะเราจะทำอะไรบ้าง ตอนนี้ที่ปาจะถ่ายให้ดูก็คือ เขาจะทำการตัดเก๋งคาไลลูมานะคะ คาไลลูมาคืออะไร
ก็คือเก๋งตัวหนึ่งเอาไว้กราฟพวกคางคกไว้ซิโลเนียอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยพาไปดู
โอเคค่ะ เรามาดูวิธีการตัด
เอ่อ
อันนี้เป็นกอนะคะ
อันนี้คือไซส์กลาง คาไลโลมาตัวกลาง
ตัวกลางคือขนาดกลาง
ก็คือ เออ ใช่ ขนาดกลางเนี่ยเราก็เลือกช่ออย่างนี้ เอาไปชำก่อนจริงๆเราก็จะตัดแบบนี้อีกได้
เดี๋ยว เกินเฟรม
อย่างเงี้ย ข้อนี้ ให้มันเวลาปลูกมันจะตรงไปอันเดียวแล้วค่อยกราฟ
อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดนะคะ เอามาดูก่อน นี่นะคะ เวลาเราตัดเราตัดเป็นช่ออย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะสวยอะค่ะ เวลาที่เราปักลงดินมันก็ปักได้เลยนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูไอ้ช่อที่สวยๆ ไอ้นี่เราก็คือทำ ทำไว้ ทำ ทำไว้งั้นแหละ ไม่รู้ทำทำไม ทำไว้ซะเยอะเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ outdoor ที่ปาเคยบอกนะคะ ปาก็จะไว้พวกตออะไรพวกนี้ที่มัน
เนี่ยถ้าขนาดกลางก็บ้องสักประมาณขนาดนี้
แดดฝนร้อย ได้นะคะ
ขนาดกลาง แล้วก็จะมีขนาดใหญ่ เดี๋ยวพาไปดู ขนาดใหญ่เราก็มี เรามีทุกขนาด ขนาดใหญ่ก็ เอ่อกำลังไล่ ไล่ ไล่ทำจำนวนอยู่ ตอนนี้ก็พลัง กำลังผลิตสองที่ เอ่อ ที่ เอ่อ ดำเนินการ์เด้นด้วย แล้วก็ที่นี่ด้วย
เดี๋ยวถาม ถามนิดนึงนะคะ เวลาตัดอะค่ะ ขนาดแบบเนี้ยมันจะมีตั้งแต่ไซส์อัน อันนี้ที่นิ้วโป้งปลาประมาณสักสองนิ้วเนี่ย จริงๆไซส์สองนิ้วเนี้ยเราก็สามารถตัดชำได้แล้วใช่ไหม
ใช่ แต่มันเล็กไป คือเวลาเราจะทำงานอ่ะ มันจะทำงานยาก อย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆอ่ะเราจะเน้นว่าตัดแล้วก็ไปใช้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่กันนะคะว่าเป็นไง
เดี๋ยวตัด
ที่พ่อค้าถืออยู่นะคะ ที่ปาบอกว่าทำไมเราถึงต้องตัดแบบเป็นช่อเพราะว่าเราปลูกแล้วรากออกอ่ะมันสวยเลย หนึ่งก็คือเราไม่ต้องลุ้นฟอร์มมันสวยแล้วในกรณีที่คนต้องการที่จะเอาไปแบบว่าประดับทำฟอร์มสวยๆนะคะ ส่วนถ้าเวลาเราจะใช้กราฟเราก็ใช้แบบเป็นกิ่งเดียวเอานะคะ
ใช่ อันนี้คือตัวใหญ่ เห็นไหม
ต้นข้างหน้าคือตัวเล็กตัวกลาง ต้นข้างหลังคือตัวใหญ่จะต่างกันชัดเจนนะคะ ขนาดไซส์
นี่
แต่ลักษณะดอกมันจะเป็นพวงๆเหมือนกันค่ะ
มันบ้องหนึ่งประมาณเข้าแขน เห็นไหม บ้องแขน
ค่ะ โอเคค่ะ
จากนี่นี่อย่างเงี้ย
ส่วนเจ้าคาไลลูมานะคะ เราก็จะไว้กราฟคังคกค่ะ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันนะคะ นี่นะคะ อ่า ขอชี้ที่ดอกหน่อย หลุดเฟรม นั่นนะคะ ดอกเขาหลุดเฟรมค่ะ ต้องต่ำลงมาอีกค่ะเนี่ยนะคะ ไอตัวยึดยืดที่พ่อค้าถือมาไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะคะ เหมือนลูกน้อยหน่า เรากราฟคางคกได้ทุกชนิดนะคะ คางคกกิ่ง คางคกกลม แล้วก็เอ่อไวซิโลเนียนะคะ ต้นที่มีตะเกียบอยู่ อันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ คือเป็นตระกูลที่ใช้กราฟได้ก็จะเป็นพวกนี้นะคะ เป็นแบบดอกเหม็นๆนะคะ วันนี้ก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าคาเรลูมาเราตัดขยายพันธุ์ยังไง แล้วก็การกราฟยังไง ส่วนการดูแลรักษายังไงบ้างคะ
เนี่ยดอก อันนี้คือกำลังแตกช่อดอก
พูดเรื่องการดูแลรักษาหน่อย
ก็ดูแลง่ายก็ ปล่อยตามธรรมชาติ ฝากเทวดาเลี้ยงก็ดีที่สุด
ชำแล้วสามารถออกแดดได้เลยไหม หรือชำแล้วรดน้ำได้เลยไหม
ออกแดดได้ ก็ชำถ้าทิ้งไว้นานอ่ะ จริงๆมันไม่ต้องทิ้งไว้นานก็ได้ มาลองมาดูอันนี้ที่ทิ้งไว้นานแล้วก็มี อันนี้คือที่เราทิ้งไว้นาน
ตะโกนเลยไม่ได้ยิน
อันนี้ที่ทิ้งไว้นานแผลมันก็จะแห้งสนิท แต่ตัวต้นมันก็จะดูเหี่ยวๆหน่อยเห็นไหม การฟื้นมันก็จะฟื้นยากนิดนึงอย่างเงี้ย แต่มันก็ฟื้นนะ อย่างเงี้ย พอมันฟื้นปุ๊บ เราทำให้มันอั้น พอมันอั้นปุ๊บ เดี๋ยวมันจะแตกยอด แตกยอดเป็นพุ่มสวย เวลาเราปลูกใหม่อย่างเงี้ย นี่เห็นไหม อย่างงี้ อันนี้คือยอดใหม่ อันนี้คือยอดใหม่ เนี่ย มันก็จะดูสวย เราก็ทำ
สรุปเรื่องการดูแลรักษาเจ้าคาเรลูมานะคะ ก็จะเหมือนเก๋งทั่วไปค่ะ คือเมื่อเราตัดแล้วเราสามารถปล่อยให้แผลแห้งสักหนึ่งวันได้ แล้วก็ชำหรือว่าจะชำเลยปะก็ไม่มีปัญหานะคะ ส่วนอัตราการเน่ามันก็มีบ้างนะคะ แต่ไม่ได้เยอะค่ะ พอรากออกแล้วก็ จะให้ดีก็นำ พอรากออกแล้วถึงนำเอาไปไว้แดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะคะ ระวังอย่างเดียวค่ะ คือเรื่องหนอน เพราะว่าหนอนเขาชอบมาวางไข่พวกแบบผีเสื้ออะไรพวกนี้นะคะ ก็ถ้าเจอก็จับออกได้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับ PB CACTUS Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ